อ่าสวัสดีครับ อันนี้คือร่องรอยเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาคือ หิมะตกหนักครับ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงเดียวกับที่บ้านเราเริ่มอากาศเย็นลงนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตัดเส้นทางหมดเลยครับมา การจราจรมาบนเนี้ยหยุดไปหลายวันนะครับ ก็เพิ่งจะเปิดขึ้นมาวันนี้วันแรกครับ หลังจากเคลียร์เส้นทางเสร็จคือตัดต้นไม้กิ่งไม้แล้วก็หิมะออกไป นะครับ อันนี้ก็คือหิมะที่มันถล่มลงมา สไลด์ลงมาจาก บนยอดเขานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับลงไปที่ศรีนาคาครับ สภาพ ความสวยงามของเส้นทาง ก็ ให้เราได้เห็นสภาพแวดล้อมหลายอย่างนะครับ อันนี้คือหิมะถล่มลงมาจากยอดเขาแล้วก็มาปิดทางน้ำเลยครับ แล้วก็น้ำก็ไหลทะลุลงจากข้างล่างเนี่ยครับ ทางแคบๆเหลือแค่ทางแคบๆนะครับ ที่เราตัดหิมะออกไปให้พอรถวิ่งได้ครับ นะครับ ช่อง คือหิมะที่ลงมาจากยอดเขาสูงด้านนี้นะครับ ก็จะลงปิด แม่น้ำเลยครับ อากาศไม่หนาวครับ อากาศอุ่นๆ ร้อนด้วยครับ แดดร้อนมากๆนะครับ เห็นไหมครับ เปลือกสนต้นสนทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับ มีแต่เศษต้นสนทั้งนั้นเลย คือหิมะกวาด ต้นสนลงมาทั้งต้นเลยครับ เนี่ยครับ ต้นสนใหญ่เลย ก็ มาขวางเส้นทาง แม่น้ำช่วงนี้ใสสะอาดครับ เป็นน้ำที่ละลายจากหิมะทั้งนั้น จากนี้ไปก็ เกือบ แปดสิบ กิโลครับ ประมาณ แปดสิบ กิโลที่จะลงไปถึงศรีนาคา โอเคครับ สวัสดีครับ